สวัสดีครับทุกท่าน นี่คือ นิทานประวัติศาสตร์ รายการที่จะพาคุณย้อนเวลากลับไปค้นหาความจริงที่ไม่เคยถูกเล่าในห้องเรียน เรื่องราวที่บางครั้งถูกจงใจปิดบัง บางครั้งถูกบันทึกเพียงครึ่งเดียว และบางครั้งเป็นความลับที่รอคอยให้เราเปิดเผย วันนี้ผมจะพาคุณย้อนกลับไปสู่ยุคที่รุ่งเรืองที่สุดของสยาม ดินแดนที่ใครๆต่างยกย่องว่าเป็นไข่มุกแห่งทิศตะวันออก อาณาจักรที่มีทั้งความมั่งคั่ง ความศักดิ์สิทธิ์ และความน่ากลัว กรุงศรีอยุธยา แต่แทนที่จะเล่าเพียงเรื่องสงครามและกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ วันนี้เราจะพาไปพบกับผู้หญิงในเงามืดคนหนึ่ง สตรีที่แทบไม่ถูกบันทึกชื่ออย่างเปิดเผย แต่เธอคือผู้ที่บางคนเชื่อว่ามีอำนาจเพียงพอที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของทั้งอาณาจักร เธอไม่ได้จับดาบออกศึก เธอไม่ได้สวมเกราะรบ แต่เธอคือผู้กุมหัวใจของกษัตริย์ กุมอำนาจในวัง และอาจเป็นตัวการที่ทำให้กรุงศรีอยุธยาต้องพังพินาศก็เป็นได้ นี่คือเรื่องราวของ ราชินีในเงามืด ผู้เขียนชะตาอยุธยาให้พังพินาศ หากย้อนกลับไปมอง อยุธยาในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุด ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างเดินทางเข้ามา ชาวดัช โปรตุเกสตั้งสถานีการค้า พ่อค้าจีนและญี่ปุ่นตั้งถิ่นฐานอยู่ในบ้านเรือนริมน้ำ พ่อค้าชาวอินเดียนำเครื่องเทศ ผ้าไหม และอัญมณีมาขาย จนอยุธยากลายเป็นมหานครโลกที่เต็มไปด้วยความคึกคัก ตลาดน้ำเต็มไปด้วยสำเภา วัดวาอารามสูงตระหง่านเป็นศูนย์กลางศรัทธา พระราชวังหลวงคือศูนย์กลางอำนาจ ทุกสิ่งสะท้อนให้เห็นว่า อยุธยาคือดินแดนที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องง่ายๆ แต่ในความเจริญนั้นเองก็ซ่อนรอยร้าวเอาไว้มากมาย การแข่งแย่งอำนาจในราชสำนัก การสืบราชสมบัติที่ไม่เคยราบรื่น การแย่งชิงตำแหน่งแม่ทัพ ขุนนาง และแม้กระทั่งตำแหน่งพระมเหสี ล้วนเต็มไปด้วยอินทริก คือการวางแผนลับ การแทงข้างหลัง และการใช้เล่ห์กลมากกว่าดาบปลายปืน ในตำราเรียนเรามักถูกสอนให้มองว่าสตรีไทยโบราณคือผู้ตาม แต่หากเปิดพงศาวดารจะเห็นว่าเรื่องจริงไม่เป็นเช่นนั้นเลย สตรีอยุธยา โดยเฉพาะสตรีในราชสำนักมีอำนาจอย่างมาก สมเด็จพระสุริโยไทยผู้ทรงสิ้นพระชนม์บนหลังช้างศึกในการรบ คือสัญลักษณ์ที่ชัดเจน หรือพระวิสุทธิกษัตรีที่เคยมีบทบาทในการเมืองอย่างเปิดเผย ล้วนสะท้อนว่าสตรีไม่ได้อยู่เบื้องหลัง แต่บางครั้งก็อยู่เหนือเบื้องหลัง ราชสำนักคือโลกที่เต็มไปด้วยพิธีการ ขันที ข้าราชบริพารนับพัน และบรรดาสตรีผู้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท หากผู้หญิงคนใดสามารถก้าวขึ้นไปอยู่ในจุดที่กษัตริย์เชื่อใจ เธอก็สามารถมีอำนาจมากกว่าขุนนางหลายร้อยคน และราชินีในเงามืดที่เรากำลังจะเล่า ก็คือสตรีเช่นนั้น หญิงสาวที่เรียนรู้ตั้งแต่เล็กว่า โลกของวังหลวงไม่ต่างจากสมรภูมิ เพียงแต่แทนที่จะใช้อาวุธ นี่คือสมรภูมิของคำพูด เสน่ห์ และพันธมิตร
เธอเกิดในตระกูลสูงศักดิ์ ได้รับการอบรมให้เข้าออกวังตั้งแต่อายุอย่างน้อย ภายในวัง เธอได้เห็นทุกอย่าง ทั้งรอยยิ้มที่แฝงการหลอกลวง คำหวานที่ซ่อนคมดาบ และการหักหลังที่เกิดขึ้นในทุกการเปลี่ยนแผ่นดิน เธอจึงเรียนรู้ว่าถ้าอยากอยู่รอดในโลกนี้ ต้องไม่ใช่แค่สวย ต้องไม่ใช่แค่มีชาติกำเนิดสูง แต่ต้องฉลาดพอจะเล่นเกมการเมือง เมื่อกษัตริย์พระองค์หนึ่งสิ้นพระชนม์ ความวุ่นวายเรื่องรัชทายาทก็เกิดขึ้น เธอใช้โอกาสนี้แสดงบทบาท เลือกข้างอย่างแยบยล สนับสนุนผู้ที่ต่อมาได้ขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ และเพราะความใกล้ชิดนั้นเอง เธอจึงได้รับการแต่งตั้งขึ้นเป็นหนึ่งในพระมเหสี แต่สำหรับเธอ นั่นไม่ใช่จุดหมายสุดท้าย มันคือเพียงก้าวแรกในการก้าวขึ้นเป็นผู้กุมอำนาจทั้งแผ่นดิน แม้จะถูกจารึกชื่อในฐานะพระมเหสี แต่ในความเป็นจริง เธอค่อยๆก้าวขึ้นไปไกลกว่านั้น เพราะในราชสำนักอยุธยาไม่ใช่ทุกพระมเหสีที่จะมีอำนาจ บางพระองค์เป็นเพียงพิธีกรรม แต่บางพระองค์กลับกลายกันผู้ที่ขุนนางต้องพึ่งพา เธอฉลาดพอจะรู้ว่ากุญแจสู่การครองอำนาจไม่ใช่เพียงแค่กษัตริย์ แต่คือคนรอบกายกษัตริย์ หากเธอควบคุมขันที ควบคุมข้าหลวง และสร้างความสัมพันธ์กับขุนนางผู้ใหญ่ได้ เธอก็สามารถควบคุมทั้งระบบได้ และเธอก็ทำสิ่งนั้นอย่างแนบเนียนทีละก้าว ในวังหลวง ทุกคนต่างต้องการเข้าเฝ้า ต้องการได้ยินพระสุรเสียงของกษัตริย์ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสได้เข้าไปถึง และนั่นคืออำนาจของเธอ เธอเป็นด่านแรกที่ทุกคนต้องผ่าน หากอยากถวายฎีกา อยากเสนอแนวคิด หรือแม้แต่เพียงอยากถวายของขวัญเล็กๆ แก่พระมหากษัตริย์ มีบันทึกเล่ากันว่า บางมเหสีสามารถเลือกได้ว่า ใครควรได้เข้าเฝ้า ใครไม่ควรได้พบกษัตริย์ ซึ่งนั่นหมายถึงเธอเป็นผู้กำหนดโชคชะตาของขุนนางหลายชีวิต ในสายตาของแม่ทัพและขุนนางหลายคน เธอคือคนที่อันตรายที่สุด เพราะสามารถชี้ชะตาได้ว่าใครจะได้เลื่อนยศหรือถูกถอดยศ เรื่องเล่าว่า เธอเคยใช้อำนาจบีบให้แม่ทัพใหญ่คนหนึ่งถูกย้ายออกจากตำแหน่ง เพียงเพราะไม่ยอมเชื่อฟัง ในขณะเดียวกัน เธอกลับผลักดันคนที่ภักดีต่อเธอ แม้ไม่มีความสามารถในการรบ ไปอยู่ในตำแหน่งสูงๆของกองทัพ ผลคือกำลังทหารเริ่มอ่อนแอ การจัดการยุทธศาสตร์ไม่เป็นระบบ และเมื่อภัยศึกเริ่มคลืบคลานเข้ามา อยุธยาจึงไม่พร้อมเหมือนเคย
สิ่งที่อันตรายที่สุดในสมัยของเธอ คือบรรยากาศแห่งความหวาดระแวง ขุนนางไม่ไว้ใจกัน แม่ทัพไม่ไว้ใจกษัตริย์ กษัตริย์เองบางครั้งยังต้องหันไปถามเธอมากกว่าที่จะฟังเสียงจากขุนนางผู้อาวุโส สิ่งนี้ทำให้ราชสำนักเสื่อมศรัทธา คนในเมืองเริ่มซุบซิบว่า พระนครมิได้อยู่ในพระหัตถ์ของกษัตริย์ แต่ตกอยู่ในมือของสตรีเพียงคนเดียว เมื่อเวลาผ่านไปความผิดพลาดก็ยิ่งสะสม เธอไม่เคยหยุดที่ความสำเร็จเดิมๆ ทุกครั้งที่มีใครสักคนเริ่มดัง เธอมักหาวิธีกดทับเพื่อไม่ให้กลายเป็นคู่แข่งในอนาคต เธอเลือกความภักดีเหนือความสามารถ และเลือกความใกล้ชิดส่วนตัวมากกว่าความดีของบ้านเมือง สิ่งนี้กลายเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งหายนะที่ค่อยๆเติบโตในพระนครอยุธยา พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม กองทัพพม่าเริ่มคืบคลานเข้ามาอีกครั้ง สัญญาณอันตรายมีให้เห็นชัด ทัพพม่ามีทั้งแม่ทัพที่แข็งแกร่ง ยุทธวิธีที่พัฒนา และกำลังพลที่พร้อมจะบุกถึงหัวใจสยาม แต่แทนที่อยุธยาจะรวมกำลังเป็นหนึ่งเดียว กลับเต็มไปด้วยความวุ่นวายภายใน ในเวลาที่บ้านเมืองต้องการเอกภาพ ราชสำนักอยุธยากลับแตกแยก เพราะเกมอำนาจที่ราชินีในเงามืดได้วางไว้ หนึ่งในความผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุด คือการปลดแม่ทัพที่มีประสบการณ์ออกไปจากแนวหน้า เพียงเพราะไม่เข้ากับเธอ แม่ทัพบางคนที่เคยผ่านศึกกับพม่าถูกสั่งย้าย ถูกลดบทบาท หรือแม้กระทั่งถูกใส่ร้ายว่าคิดคด ในขณะเดียวกัน เธอกลับแต่งตั้งคนที่ใกล้ชิดและภักดีต่อเธอขึ้นมาบัญชาการรบทั้งที่ไม่มีประสบการณ์ การตัดสินใจครั้งนี้เองที่ทำให้กองทัพอยุธยาขาดเอกภาพและขาดประสิทธิภาพ เมื่อราชสำนักอ่อนแอ ขุนนางบางกลุ่มจึงเริ่มมองหาทางรอดให้ตนเองมากกว่าที่จะปกป้องบ้านเมือง มีบันทึกว่ามีขุนนางผู้ใหญ่บางคน ลอบติดต่อกับพม่า ยอมเป็นหูเป็นตาเพื่อแลกกับตำแหน่งในอนาคต ข่าวลือเหล่านี้สะพัดไปทั่วเมือง ทำให้ประชาชนเริ่มสิ้นศรัทธา ในขณะที่พม่าเดินหน้าสร้างค่ายล้อมรอบอยุธยา ความหวาดระแวงในวังก็ยิ่งทวีคูณ ไม่มีใครไว้ใจใคร แม้แต่กษัตริย์เองยังไม่สามารถวางใจแม่ทัพ หรือขุนนางคนใดได้เต็มที่ กองทัพพม่าใช้ยุทธวิธีล้อมเมืองอย่างรัดกุม พวกเขาขุดอุโมงค์ใต้กำแพง วางเพลิงเผาแนวป้องกัน ใช้ทั้งความแข็งแกร่งและเล่ห์กล ในขณะที่ทหารอยุธยาภายในกำแพงเริ่มสิ้นหวัง อาหารและเสบียงขาดแคลน โรคภัยเริ่มระบาด แต่แทนที่ราชสำนักจะหาทางรวมพลังต้านศึก เสียงลับๆกลับดังขึ้นว่า ราชินีในเงามืดยังคงพยายามกำหนดว่าใครควรอยู่ ใครควรถูกกันออกไป ความสนใจของเธอไม่ใช่การป้องกันกรุงศรี แต่คือการรักษาอำนาจของตนเอง
ในยามที่พม่ากำลังบีบอยุธยาให้จนตรอก เธอเลือกที่จะยึดมั่นกับคนของเธอ ปฏิเสธเสียงทัดทานจากขุนนางเก่า ปฏิเสธคำแนะนำจากแม่ทัพที่เหลืออยู่ และยังเดินหน้าตัดคนที่ไม่ภักดีต่อเธอออกไป การตัดสินใจเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นการเปิดประตูเมืองให้พม่าโดยไม่ตั้งใจ เพราะในเวลาที่อยุธยาต้องการกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุด กลับเหลือเพียงกองทัพที่เต็มไปด้วยคนไร้ฝีมือ ภายในเมือง เสียงระฆังวัดดังทุกคืน เพื่อเตือนการโจมตี ประชาชนหอบลูกหลานไปหลบในโบสถ์ เสียงสวดมนต์ดังแข่งกับเสียงปืนใหญ่ของพม่า ไฟจากค่ายข้าศึกส่องกำแพงพระนครให้แดงฉานเหมือนเลือด ทั้งเมืองรู้ดีว่าวันแตกดับใกล้เข้ามาทุกที และในเงามืดของวังหลวงยังคงมีสตรีคนหนึ่งที่พยายามจะควบคุมเกม แม้เกมนั้นกำลังจะพังทลายลงไปต่อหน้าต่อตา สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเจ็ด เสียงปืนใหญ่ของพม่าดังกึกก้อง แสงไฟจากค่ายข้าศึกส่องให้กำแพงพระนครสว่างไสวเหมือนกลางวัน เพลิงไฟถูกจุดขึ้นที่ประตูเมืองหลายแห่ง กำแพงบางส่วนพังทลายลงด้วยแรงระเบิด เสียงโห่ร้องของกองทัพพม่าดังก้องกังวานไปทั่ว ภายในกำแพง เสียงกรีดร้องของผู้คนสลับกับเสียงพระสวดมนต์ ทุกครอบครัวพยายามหนีเอาตัวรอด บางคนซ่อนในวัด บางคนซ่อนในป่า บางคนสิ้นใจในกองเพลิง เมืองที่เคยเป็นไข่มุกแห่งตะวันออก กลับกลายเป็นทะเลเพลิง และในขณะที่พระนครกำลังลุกเป็นไฟ วังหลวงกลับเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ขุนนางบางกลุ่มพยายามหนีเอาตัวรอด บางกลุ่มพยายามนำสมบัติออกไป บางคนถึงกับเผาเอกสารเพื่อไม่ให้ตกอยู่ในมือศัตรู และที่มุมหนึ่งของวังหลวง เล่าขานว่าราชินีในเงามืดกำลังพยายามเก็บสิ่งล้ำค่าที่สุดสำหรับเธอ อาจเป็นทองคำ เพชรนินจินดา หรืออาจเป็นเพียงการหาทางหนีเอาชีวิตรอด สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ เธอไม่ได้อยู่ในแนวหน้า ไม่ได้อยู่กับทหาร ไม่ได้อยู่กับประชาชน แต่เธอเลือกที่จะอยู่ในเงามืด เช่นเดียวกับที่เธอทำมาตลอดชีวิต ไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าเธอมีชะตากรรมอย่างไร บ้างว่าเธอถูกจับตัวไปพร้อมกับราชวงศ์ บ้างว่าเธอหนีรอดและลี้ภัยไปยังหัวเมืองอื่น และบ้างก็ว่าชื่อของเธอถูกลบออกจากพงศาวดารเพื่อไม่ให้คนรุ่นหลังเอ่ยถึง แต่สิ่งที่แน่นอนคือ เมื่อเพลิงเผาไหม้อยุธยา ความทรงจำเกี่ยวกับเธอก็ถูกกลืนไปกับเถ้าถ่าน ไม่เหลือแม้แต่ร่องรอยชัดเจน ทว่าชื่อเสียงในฐานะราชินีในเงามืด กลับถูกกระซิบเล่าขานต่อมาจนถึงปัจจุบัน
สิ่งที่เรามองเห็นจากเรื่องนี้คือภาพสะท้อนของอำนาจที่ผิดทาง อำนาจที่ไม่ได้ใช้เพื่อปกป้องบ้านเมือง แต่ใช้เพื่อปกป้องตนเอง อำนาจที่ไม่ได้สร้างเอกภาพ แต่สร้างความแตกแยก เมื่อศัตรูภายนอกแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยการหักหลังและความหวาดระแวง ผลลัพธ์ย่อมชัดเจน อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาค ล่มสลายลงภายในเวลาเพียงไม่กี่คืน นักวิชาการบางคนมองว่า ราชินีในเงามืดไม่ควรถูกมองเป็นตัวการแต่เพียงผู้เดียว เธออาจเป็นเพียงสัญลักษณ์ของระบบการเมืองอยุธยาที่เน่าเปื่อยในปลายยุค บางคนเสนอว่าเธอคือเหยื่อของสังคมที่บังคับให้ผู้หญิงต้องใช้อำนาจอย่างลับๆ ไม่อาจประกาศตนอย่างเปิดเผย แต่ก็มีอีกเสียงหนึ่งที่ชัดเจนว่า ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อหรือผู้ก่อ เธอก็เลือกที่จะใช้เล่ห์กลและความทะเยอทะยานจนเกินขอบเขต และการตัดสินใจเหล่านั้นเองที่เร่งรัดการล่มสลายของอยุธยา สุดท้ายแล้ว เรื่องราวของเธอทำให้เราได้เรียนรู้ว่า ความรุ่งเรืองอาจพังทลายได้เพราะความแตกแยก ศัตรูภายนอกไม่อันตรายเท่าศัตรูภายใน และอำนาจเมื่ออยู่ในมือที่ไม่พร้อม มันสามารถทำลายบ้านเมืองได้ยิ่งกว่ากองทัพใดๆ ราชินีในเงามืดอาจเหลือนามในประวัติศาสตร์ แต่เธอคือเงาที่เตือนใจเราว่า อาณาจักรใดๆก็ตาม หากผู้ปกครองลืมประชาชน แล้วเลือกเล่นเกมอำนาจเพื่อตนเอง วันล่มสลายย่อมหนีไม่พ้น และนี่คือเรื่องราวของราชินีในเงามืด ผู้เขียนชะตาอยุธยาให้พังพินาศ เรื่องจริงที่ซ่อนอยู่หลังเงามืดของพงศาวดาร ขอบคุณที่รับฟังนิทานประวัติศาสตร์ หากคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อให้เราได้เล่าเรื่องลับที่เคยถูกเล่าในห้องเรียนต่อไป เจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ